สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือเหรียญเจ้าสัว ของสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก องค์ ปัจจุบันนะครับ เป็นพิมพ์เจ้าสัวที่ เป็นพิมพ์นิยมที่ หลวงปู่บุญท่านเคยสร้างไว้ยุคแรกๆนะ ทีนี้ เกจิหลวงพ่อต่างๆในประเทศ เห็นว่าเหรียญเจ้าสัวนี้เป็นที่นิยม นะฮะ แล้วก็มีน้อย ท่านจึงผลิตขึ้นมาเพื่อให้ ประชาชนทั่วไปได้บูชา นะพุทธคุณเนื้อหามวลสารนี่ก็ น่าจะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า หลวงปู่บุญนั้นเป็นที่กล่าวขาน นะฮะเป็น เป็นรุ่นบุกเบิกนะฮะที่ประชาชนยอมรับ นะแต่นี่เป็นเหรียญเนื้อเงินของสมเด็จพระสังฆราชสกลนะครับ ฉลองครบรอบ แปดสิบพรรษานะครับ หลังลายเซ็นนะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปีนี้เป็นปีดีนะครับปีมหามงคล นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก จะเห็นได้ว่าเหรียญต่างๆที่ผลิตที่สร้างมา ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ จะเป็นที่นิยม บูชาของประชาชนทั่วไปนะฮะแล้วก็มีพุทธคุณชื่อเสียงโด่งดังมากมายหลายเกจินะโดยเฉพาะเหรียญเจริญพรของหลวงพ่อคูณ นะฮะทุกรูปทุกแบบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น เจริญพรบนเจริญพรล่างนะปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะโด่งดังมาแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะ เช่นเดียวกันนะฮะปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกแต่เป็นเจ้าสัว ของสมเด็จสังฆราชองค์ปัจจุบันของเรานะฮะพุทธคุณนี้ด้านโชคลาภล้วนๆนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่สนใจก็กิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะฮะสอบถามในด้านราคา จะสอบถามเรื่องพระเรื่อง ต่างๆมากมายนานาทัศนะนะฮะเกี่ยวกับพระเครื่องกับผมยินดีนะฮะ ถ้าไม่เกินความสามารถก็จะแบ่งปันให้ความรู้กันทุกๆท่านครับผม